อยู่นะคะมีคนบอก
ได้อะไรคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆ อยู่อะไรนะ วันนี้ไม่ไปทำงานวันนี้พี่หมากไปทำงานมาแล้วแต่ว่าคิมไม่ได้ทำงานค่ะวันนี้ ไปต่อขนตามาแค่นั้นนะคะแล้วก็กลับมาบ้าน <laughs> ผู้ชายข้างๆมีแฟนไหมคะ
มีเมีย
<laughs> ไม่มีแฟนค่ะมีภรรยาเลย
ปกป้องพื้นดินนี้ ด้วยชีวิต
ด้วยชีวิต
นี่คือ ปณิธาน
What country are you at? Thailand. In Bangkok. ขอให้สอบผ่านนะคะเมื่อกี้อ่านชื่อไม่ทันจริงๆค่ะ
ช่วงนี้ช่วงสอบเหรอครับ
นั่นน่ะเด็ก
ก็ อ่านหนังสือเยอะๆนอนเยอะๆนะจริงๆ
ใช่ทุกอย่างมันคือการนอน
บางทีการนอน บางทีการนอนเนี่ยทำให้ สมองเราใสได้จริงๆนะ
อืม
ใสเลยอ่ะแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ได้อ่านหนังสืออ่ะ
อืม <laughs>
<laughs> หมายถึงว่าก็ต้องอ่านนิดนึงแล้วก็กลับไปทบทวนในฝันนะ ไม่พูดอะไร
อืม แค่อวยพรเฉยๆ
อ๋อ
อืมเขาแค่อยากให้อวยพรเฉยๆ
ขอให้กาถูกช้อยส์ ตีสนิทกับอาจารย์เยอะๆนะครับ
<laughs> เขาบอกว่าให้อวยพรเฉยๆ
โชคดีครับ
<laughs> ไอ้นี่ยังติดปากอยู่เลยอ้วน
<laughs> ยังไง อ่านไม่ออกเลยมองไม่เห็น
หล่อมากมันบอกเลยหล่อมาก
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ยอ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ
เฮ้ยช่วงนี้อากาศดีนะเมื่อเช้าตื่นมาแบบตี 5ลงมาแบบ
บีอ่านไอ้บีตื่นตี 5เหรอ
อ๋อไม่ใช่6:30
ตกใจรู้ตื่นทำไมตี
6:30
5เพราะว่า ตีเทนนิส8 โมง
8 โมง
ใช่ไหม
กินอะไรกินอะไรกินอะไร ตีเทนนิส8 โมง สะกิดทำไมเนี่ยลูกชาย
200,000แล้ว ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถึง500,000จะกอดโชว์ค่ะ
อือหือ เราจะเดินทางในเร็ววันนี้จะเก็บของยังครับคนนี้ชอบเป็นอะไรไม่รู้ครับชอบแบบ อีกครึ่งชั่วโมงเงี้ยจะต้องออกบ้านแล้วเพิ่งมาเก็บของ
โรคจิตน่ะจริงๆมันคิดไม่ออกสมมติว่า
เป็นอะไร
อย่างเงี้ย ก็คิดไม่ออกว่าจะใส่อะไร
จะคิดอะไรเยอะก็ไปเปิดตู้แล้วก็เห็นอะไรก็จับโยนใส่กระเป๋า
ไม่มันไม่เข้ามาในหัวมันไม่เข้ามาในหัวทุกอย่างจะเข้ามาในหัวคือวันบิน
มันคิดอะไร เนี่ย ต้อง rush นะ
ก็ไม่หรอกอันนี้เราไปบ้านอ่ะมันคงต้องใส่แบบไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบขนาดนั้นอ่ะ เวลาไปยุโรปอะถึงจะแต่งแบบต้องคิดหนักนิดนึงใช่ไหมว่าแบบจะใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย จะแพ็คยังไงแต่อันเนี้ยมันคือแบบ
มีแต่ของฝากเนี่ยตอนนี้เต็มกระเป๋าแล้ว
ใช่ แต่บียังไม่ได้ซื้อของขวัญเลยนะ
เออเนี่ยโอ้ยอะไร
$50
ช่วยคิดหน่อยสิครับเอาอะไรไปเขาเรียกว่าอะไรจับฉลากที
เดี๋ยว่ก่อน
อเมริกาดีครับ สินค้าไทยอ่ะจริงๆอยากได้สินค้าไทยแหละ
เขามีแล้ว
อะไรอ่ะข้าวไหม
หืม
ข้าว โกศล
ข้าวจ๋า
แบกไป
นัก
แบกไปยังไง
นัก ยาดมมีคนบอกว่ายาดม20 โหล
20 โหลเหรอ
เฮ้ย
ซื้อที่ไหนอ่ะ
แต่ยาดมไม่ถึง1,500สิมันต้อง 50
ก็ 20 โหลไง
โอ้โหใส่กระเป๋ายังไง
ใช้ทั้งชาติอ่ะ
<laughs> กางเกงช้าง
1,500ไหมโอ้ได้10 ตัวเลยมั้งน่ะกางเกงช้างตัวละ200ป่ะ
ผ้าไหม หมูเด้งอะไรอ่ะเมื่อกี้หมูเด้งผ้าไหมหมูเด้ง
หมูเด้ง ไปเอายังไงอ่ะ
ตุ๊กตาหมูเด้ง ก็น่ารักดีนะ
เออน่ารักดี ไปซื้อที่ไหนดีกว่ากางเกงช้างด้วยเนี่ยสนามบินมีไหม
น่าจะมี แล้วก็น่าจะแพงด้วย
อืม
<laughs> น่าจะถึง
แต่ว่าของคือของฝากอะเราเตรียมแล้วแหละ เครื่องหอมใช่ไหมแต่ของจับฉลากเนี่ย
ปากกาหมูเด้ง
เหรอ
ปากกาหมูเด้งไปยังไงอ่ะ
1,500ไหมอะปากกาหมูเด้ง
ไม่รู้ประตูน้ำ
โอ้
ตลาดโบเบะ
ไกลชะ มาซื้อกับหนูค่ะ
กระเป๋าสาร
<laughs> หนูเปิดขายเท่าไหร่คะ
หาดใหญ่ค่ะ
ฮะ
<laughs> ไปซื้อที่
หนูอยู่หาดใหญ่ด้วยโอ้โห
อ๋อเชียงใหม่อ่ะ เชียงใหม่ไม่ได้ไปเชียงใหม่อ่ะ
ไม่ได้ไปเซ
กระติกข้าวเหนียว
รีว่ะมีคนเขียนว่าให้รี รีนะรีไม่ใช่รี รี
กางเกงช้าง
รีเออรีก็ได้นะ
ขอบคุณนะคะ ส่งมาได้อีกนะ
คิดไม่ออกครับ สั่งออนไลน์ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่อะไรเราจะ
ฝรั่งจะชอบอะไร
ไปอีก2 วันแล้วเนี่ยเราไม่มีเวลาเลยเนี่ย
ใช่ ก็สั่งออนไลน์ได้ไง
ออนไลน์แล้วมันถึงเลยเหรอ
ถึงเลยพรุ่งนี้ให้พี่แพรกดก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าแบบ เออ
โอท็อป
โอท็อปมีอะไร
มีอะไร สรุปเจนได้
สบู่เออเจ
<laughs> ให้ฉันทำไม
น ก็ได้ของไทยไปจ้ะ
สรุปแบบญาติฝรั่งไม่ได้นะ แก๊ปได้อย่างเงี้ย
แต่คิดไว้อะตอนแรกคิดไว้ว่ายาดมอะแต่ว่า มันต้องเอาไปตั้งเยอะนะ
ยาดมหงไทย
1,500
แต่จริงๆนะฝรั่งชอบนะยาดมอ่ะ
อืม
แต่มันไม่ถึงจำนวนเราต้องซื้อ ไม่ต่ำกว่า$50 มะพร้าวทุเรียนทอดอ่ะ ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอด
ยาดมกระปุกใหญ่ เขาให้เห็นยาดมมีอยู่ที่สนามบินด้วย
เอาเหรอไอ้พวกเขียวๆนั้นปะ
หนูจะไปหาซื้อที่สนามบินเลยก็ได้นะ
ก็เนี่ยมันจะมีไหมกลัวไปแบบไม่มีไง
นี่
สนามบินก็มีแต่แอลกอฮอล์อะ
มีแล้วก็แบบผูกได้ด้วยอ่ะ
มีไม่กินปลาทูเหรอ
อุ้ยคอกี้
มีกินปลาทูไหม
กิน ค่อยๆกิน คุยไปกินไป บีจะกินใช่ไหม
ใช่
มา กินข้าวจ้ากินข้าวจ้า ก่อน
5:30แล้วเดี๋ยวต้องไปทำอาหารให้เด็กๆแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย ไม่เห็นใคร
จะไปฉี่เหรอครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบภูเก็ต เซรั่มมะพร้าว จริงๆน้ำมันมะพร้าวก็ชอบนะ
ทำอาหารเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ ทาผิวก็ได้ ใช่ไหม มีอะไรอีกคะ น้ำพริกมันกุ้ง ไวน์ไทย ไวน์ไทย ชาตรามือ ที่นู่นไม่มีเหรอชาตรามือที่อเมริกาน่าจะมีแล้วมั้ย แล้วเขาน่าจะมีแบบ ตลาดไทยอะไรอย่างเงี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตไทย ขนมหมูเด้ง
มีขนมหมูเด้งด้วย
หมอนอีสาน กล้วยฉาบ
เออเยอะแยะเลย
กางเกงมวยไทย
เออ
แต่ไซส์ไง
ถ้าผู้หญิงจับได้
ไซส์ไง
อันซิเลียจับได้ไหม
แต่ของขวัญเขาอะ สรุปจับกันได้ จับ
อืม ฤดูนี้สนุกเนาะแบบซื้อของขวัญซื้อคุกกี้ ทำขนม จิบ
แม่ขายคุกกี้ไหมคะ
จิบจิบฮะ
สิ้นปีนี้แม่เปิดรับออเดอร์ไหม
แม่เตรียมดูแลหลานแล้วค่ะเดี๋ยวลงมาแล้วค่ะเนี่ย
มาแล้วเหรอ
ลงมา24ไง
อ๋อใช่
อืม
จิ๋วจิ๋ว ดูแลจิ๋วจิ๋ว บันเทิงเลย บีสั่งอะไรมา
ร้านที่สั่งก็คือ ลุยไฟ
อ้าวไหนบอกเหนียว ไอ้อ้วน
ลองดูไง
เมื่อกี้เราจะสั่งนะไม่ยอมให้สั่งคืออะไรอ่ะ
ลองดูแล้วก็บีพูดมาเขาก็เลยอ่ะลองดู
เพราะตอนนั้นบีสั่งตลอดเลยตอนอยู่บ้านเก่าอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
อันนั้นมันอโป
อ้าว
เนื้อย่างอะไรสักอย่างจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้อืม
แถวบ้านเหรอนะ นั่งดูพี่คิมกินข้าวจนอิ่มแล้ว กางเกงมวยกางเกงช้าง แว่นของอะไรของธรรมดาเลยอะค่ะนี่ราคาแบบ 3,000 4,000 เอง สั่งตัดหลายอันค่ะ เพราะว่าหาย นี่ขิมทองแล้วเหรอยัง
ไว้
อ้วนเหรอ ยังไม่ท้องค่ะ
ยังค่ะเที่ยวก่อนนะ
เที่ยวค่ะปีหน้าเที่ยวทั้งปีอีกแล้ว
ทำงานก่อนนะ
แล้วก็ทำงาน แล้วเที่ยวค่ะ เฮ้ย500,000แล้วบาบี
ฮะ
นี่เขาบอก500,000แล้ว
ก็เลย
แล้วเสื้อก็เลอะโอ้ย
โอ้ ย
โอเค แฮร์รี่ แฮร์รี่มาหาครั้งมาแล้ว
แฮร์รี่อยู่ข้างนอกครับ
อ้าว <laughs> อ่ะพี่เมอร์มาหาคักมา
เมื่อมา
มากอดกับพี่เมอร์มา
เมื่อมา
ไปให้พี่เมอร์กอดเอา
มา
มาแถมตัว secret ให้ตัวหนึ่ง
ตัว secret
ตัว secret ฮัลโหล
แม่แม
ฮัลโหล
แรคคูน
พรุ่งนี้ไปอาบน้ำนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับพรุ่งนี้เด็กๆไปอาบน้ำ มันเยี่ยวมันเยี่ยว
อืม
อุ้ย
เนี่ยพี่เมอร์เนี่ยเขาแก่แล้วครับเนี่ยพาไปข้างนอกก็ลำบากแล้ว
แรคคูน พาไปไหนไม่ได้เลย
อืมอยู่บ้านก็นอนอย่างเดียวเลยวันนี้หืม
ดูดิขนเป็นสีเทาหมดแล้วอะ
ฮะ
จริงๆเขาเป็นหมาดำนะคะ ตอนนี้เป็นหมาเทาแล้ว โอ้
งอกงอกโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ไป
ไปไป
เนี่ยเขาไปไหนไม่ได้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนจะถามว่าแบบ
ทำไมไม่เอาพี่เมอร์ไปสงสาร
ทำไมไม่เอาพี่เมอร์ไปด้วย ถ้าพี่เมอร์ไปอ่ะ
แฮกแฮก
พี่เมอร์ตุยแน่
แฮกเออแฮก
ก็เลยไม่เอาไปนะคะ กี่ขวบแล้ว11ขวบ
ใช่
พี่เมอร์11ขวบ อันนี้เตรียมอาหารให้เด็กอ่ะ
เนี่ยเขาเตรียมของไว้แต่ว่ายังไม่ได้เทใส่ถ้วย
ไปทำอาหารให้เด็กไหม
เหรอ ก็ได้นะ
หรือว่าจะพาไป walk ก่อน
อุ้ย อุ้ย อาหารเขายังไม่มาเลยเนี่ย
อ๋องั้นก็ให้เด็กกินก่อนไหม
อุ้ยกินก่อนไหม
แล้วให้พัก1 ชั่วโมง
กินก่อนไหม กินก่อนไหมครับ หึ เออมาเอาให้กินไหม
ป่าไปทำอาหารให้เด็กๆกันค่ะ ไปด้วยกันนี่แหละ
มา มามา
ปีหน้าไปเที่ยวประเทศอะไรคะ เยอะเลยค่ะ ปีหน้าคือตั้งใจจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็คือจะไม่ได้ไปแบบก็คงมีทริป2คน ไม่เยอะเท่าเนาะเพราะว่าเราอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆ
ใช่ ทริป ใช่
มีละครอีกคือจริงๆอ่ะจะเป็นปีหน้าค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ค่ะแต่ว่าจริงๆคือวาง ไว้แล้ว วางพระเอกไว้แล้ววางทุกอย่างไว้แล้วนะคะ ก็รอเท่านั้น ปรับกล้องยังไง
ปรับทำไม
จะปรับให้มาข้างหน้า นี่ตอนนี้เด็กๆกินอ่ะกินเป็นแบบเป็นบาร์ฟ
ใช่ เรียกว่าอะไรบัฟ
เป็นอาหารเป็นบาร์ฟนะคะ ก็คือเป็น
อาหารสดอ่ะ
อาหารสด chicken
ชอบมาก
นี่มารอแล้วค่ะ
ก็แบบชอบมาก
ปีพี่เมอร์เยอะไป
เอาเหรอ คือเมื่อก่อนอ่ะเราจะให้แบบ ข้าว ผัดกับไก่ ผัดอะไรเงี้ยไม่ใส่เครื่องปรุงแต่ว่าหลังๆน้องเริ่มเบื่อครับ
ดีกับกระดูกเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ดู
นี่ นี่อ่ะอ่ะ
ผู้ช่วย
อ่ะ
<laughs> อุ๊ยมังกรคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้บีใส่หัวมังกรอ่ะ
ฮะ นี่แล้วก็จะใส่อะไรอีกใส่ไอ้นี่ไก่ เครื่องในไก่
นี่ของแฮ ร์รี่ไก่นะคะ แล้วก็มี แครอท แล้วก็มี อันนี้ดิบเลยเหรอ หรือว่า
ไหน
ต้มมา
ต้มมาแล้วเมื่อเช้าต้มมาแล้ว
อันนี้ของพี่เมอร์ ของพี่เมอร์จะต้องเลือก นิดนึงเพราะพี่เมอร์ไม่กินผักเลย ไม่ชอบกินผักเลย ตั้งแต่เด็ก ก็จะกินได้แค่เนี่ยผัก แล้วก็ไข่ Harry down โหน้ำลาย Ew Ew Ew.